เพลงหวานซุปเปอร์คลาสสิก อ๊อด โอภาส ทศพร
เสียงกลุยครวนหวนมากับลมที
กับกระแสการตอบรั่บของแฟนเพล่ง
สะอื นฟื้น
ชอบเพลงหวานของอ๊อดสุดๆเลยค่ะ ฟังกี่ครั้งก็ซึ้ง
ผมชอบเพลงหนาวลมที่เรณูฟังเท่าไรก็ไม่เบื่ออยากให้ทุกคนได้ฟัง
นคร
ชอบดนตรีไทยที่คุณโชคดีทั้งคู่เป็นคนทำอะค่ะ เข้ากับเสียงอ๊อดได้ดีชอบค่ะเพลงหวานเหรอคะ
ได้พบนวลนา
ก็ต้องอ๊อดเท่านั้นเลยค่ะ
เนื้อคู่กันแล้วก็คง
ความไพเราะทรงคุณค่าของดนตรีไทย
ไม่แคล้ วกันไปได้
ผสมผสานกับเสียงร้องมีเอกลักษณ์
ถ้าเคยทำบุญร่วมไว้ถึงจะยังไงก็ต้องเจอกัน
บทเพลงฟังเพลินคุ้มค่าน่าสะสม
ดวงชะตาวาสนาของเจ้าลอย
อ๊อดโอภาส
กระท่อม
ทศพร
หลังน้อยยังเฝ้าคอยไม่เห็นมา
อัลบั้มเพลงหวานซุปเปอร์คลาสสิกชุดที่หนึ่งถึงชุดที่สิบ ซีดีและ วี ซี ดี คาราโอเกะ รับประกันความหวานทุกอัลบั้ม
หอมดอกกระถิน
นิธิทัศน์ เอ โอ เอ